ลูกชาย นอนเล่นกับไก่ หล่อแล้วลูก โชค ไม่รู้นอนเล่นอะไร นอนตากแดด โชคเอ้ย หนุ่มหล่อ เงิน เงินเอ้ย ลูกสาว ไปนั่งไหนแล้วเนี่ย ตัวเขายิ่งมืดๆอยู่ อะไรแมวแมว หนามนั่นน่ะลูก หนามนั่นน่ะ ลุกมาสิ เร็ว นู่นลูกสาว ตัวมืดๆดำๆนู่น ไล่จับนก มาที่ลูก มันบินหนีแล้ว มาเร็วๆ มันก็หย่องไปไหนอีกก็ไม่รู้นั่นน่ะ มาเร็วไก่ตีเอานะ อันนู้นลูกชาย ดื้อ มาดิมาหาแม่มา เร็วๆ อันนั้นก็ไม่รู้จะหย่องไปไหนน่ะ หมุนอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ เอามาเลี้ยงแทนไอ้ขนุนที่โดนพ่อเขาเหยียบ เอามาตอนเล็กๆนี่ก็โตขึ้นเยอะแล้วเนี่ย สอนให้รู้เรื่องละ อันนู้นลูกสาว สามสีอันนั้นอะ เมื่อก่อนนี้ก็เคยทำคลิปให้ดูเนาะตอนที่เขาเอามาใหม่ๆ นี่ก็โตละ นี่สักหน่อยเดี๋ยวก็ได้เอาทำหมันแล้วเนี่ย จะไม่ฉีดยาคุมให้หรอก ฉีดยาคุมแล้วเหมือนเราไปฆ่าเขาทั้งเป็นอะ ถ้าจะทำก็ทำหมันไปเลย ขี้ดื้อ